แน่รอบเนี้ย ไหวๆครับลุยต่อเรื่อยๆเลยมันนานๆโผล่มาดีนะ
ขนาดปิดแล้วยังเสยเข้าได้
เป็นนักมวยกันไหม นักมวยกันไหม
ไม่ครับเป็นนักเรียนโรงเรียนกันยานี่นี่
โอ้ไม่เอาอย่างยืดกันนี่เหรอ
ก็ street fight นั่นแหละ นักสู้ street fight นั่นแหละก็เล่นเล่นกันแถวๆนี้ เอาเลยเอาเลยคนไหนล่ะ
ไป
เดี๋ยวครับพี่
ระวังใส่ถามถามก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องม่อนครับพี่
ม่อนม่อนอยู่ท่าศาลาไหมวันนั้น
ใช่ครับ
อ๋อวันนั้นมาลงกับเด็กช่างทิ้งแล้วนี่
ใช่ครับพี่
มันไหมลงกับเด็กช่างวันนั้น
สนุกดีครับพี่เป็นการออกกำลังกายพี่
โอเค วันนี้เจอ
เจอสิ่งใหญ่
ชื่อ
ต้นน้
ต้นน้ำวีสปอร์ต
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า กับม่อน สามนาที
โอ้ทีเลย พี่
let's go
เดี๋ยวครับพี่
เริ่มก็เดี๋ยวยกก็เลยไม่
อ่านะไม่ถอยมาอีกลูก
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
โอ้ย
ำตกลม
โอ้ย
อย่าล้มนะ
ดึงดึงดึงต่อยดึงดึงดึงหรือไม่บล็อกต่อย อ่ะ สวย ยับไปยับไป ยับให้ถึงก่อนยับให้ถึงก่อน อ่า อ่า ปังโอเค
ว่ายน้ำเร็ว ตอนนี้ว่ายน้ำเร็ว
<laughs>
ไม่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 
พอแล้วเหรอ
ไม่เพิ่งกินข้าวมาด้วย
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามา
เดี๋ยวพักแป๊บนึงได้
พอดีพอดี
ได้ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
มัน จับได้ปะนี่
โอ้ยสนุกพี่เลย
มานะ
มามัน
ฮะ
พักแป๊บนึง
เดี๋ยวเราทอดต้องให้เขากัน
ไม่ไม่ก็